อันอาร์ตีเสมอได้ไหม ไปกิจเข้าสามสามตัวเคเคแก เดี๋ยวบอลยามาซ้ายเกี่ยวบอลพลาด หมายเลขสาม ขอบคุณหมอแซมหมอแซม อาร์คีนะ ต้องการเครื่องดื่ม ติดต่อบริการได้ครับใต้ต้นมะขามครับหมอแซมจัดให้ เย็นเจี๊ยบครับไม่เย็นในแมวตาล ที่ใต้ต้นมะขามครับบ้านพัก เจ้าที่ตำรวจของเรา น้ำดื่มน้ำเปล่าเอ็มร้อยห้าสิบน้ำโค้กมีทุกอย่างแล้วเครื่องดื่ม หมวดแซมจัดให้ ว่ามาขยับมาสองกัน ขยับโยกมา ว่า เคเค แบ็คไหลมาขวา เปิดเกมมาขวาได้ขวาไม่มีผู้เล่น สี่นาทีสุดท้ายครึ่งหลังแล้ว ต่อกัน เร็ว อย่ารอช้า โอกาสมีได้ยิงเลย เสมอเมื่อไหร่มาได้เลย นับแต้ม เสียชาลีครับเคเคแกง ปีนี้เรื่องไหวทราบนะครับ เอาจอกไหนออกหมดนะฮะพักผ่อนจิตใจนะครับ ลอยกระทงก็ได้ หมดเวลาด้วยครับ โอ้ยพอดีพัดถึงแล้วมัน
ขอครับ ขอลานอกของทีม เค เค แก๊งครับคู่นี้ครับเป็นคู่แรกครับเปิดสนามวันนี้มีให้ชมกันทั้งหมดแปดคู่ครับวันนี้พบกันเป็นนัดที่สองของการแข่งขันกีฬาฟุตซอลเรื่องพรีเมียร์ลีกครั้งที่สองครับทัพสองพันยี่สิบสี่ คู่แรกครับระหว่างทีมน้องอันอันพบกับทีม เค เค แก๊งครับตอนนี้ เค เค แก๊งออกนำแล้วสองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ ช่วงครึ่งเวลาหลังครับคู่ต่อไปครับจะเป็นการพบกันระหว่างทีม เอ็ม พี เค โรงเรียนเมืองพลพิทยาคมครับจะพบกับคีเหล่าหนองสองห้อง ครับทีมคีเหล่าหนองสองห้องนั้นเดินทางมาถึงแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอได้เลยนะครับเราจะทำการแข่งขันต่อทันทีครับหลังจากจบคู่นี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ส่งมาต่อครับปาจอยในสนาม
Thank you. เดี๋ยวบอลยาวมาโอเค เคเค อย่าลงซ้ายหมายสามไหลมาขวา เราบอลได้มาขวาหมายเลขเจ็ดเซเว่น น้องอาพยายามเบียดมาเอเคยิงลูกนี้สามตัวเซฟได้มาออกมา น้องอันอันไหลมาซ้าย ล็อกเกี่ยวบอลได้โยกมาติดของเคเค เอาเชิญครับคุณทำไมครับ รายงานตัวด้วยนะ เอ็ม พี เค ครับพบกับคีเราน้องสวัสดิ์ครับ ส่งรายชื่อด้วยฮะ เตรียมหลักฐานด้วยบัตรประชาชน มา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 คุณต่อไปครับ เราต่อเนื่องเลยนะอย่ารอช้า สองนาทีสุดท้าย เอาเชิญครับคุณต่อไปครับ เอ็ม พี เค ครับ ขี่เราขี่เรา รายงานตัวฮะ ส่งรายชื่อเลยครับเตรียมหลักฐานให้พร้อม บัตรประชาชน ให้กรรมการตรวจเช็คนักกีฬานะครับ ก่อนลงสู่สนาม ลูกละเลงหวายครับครั้งที่สองกีฬาฟุตซอล หลังสถานีโรงพักตำรวจภูธรอำเภอพลของเรา ลูกละเลงหวายครับครั้งที่สอง สวนยอมครับสวนสาธารณะออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจนะ ถนนเส้นนี้อ้อมไปถึงบ้านโน่นท่านโน่นท่าครับ สุดยอด มีไฟตลอดทางครับ สองหนึ่ง เพเพน้ำอยู่สีแดงน้ำอยู่ หนึ่งนาทีสุดท้าย ขยับมามาแล้วสิบเก้าโอ้ย เป็นสันติสิบนะ อีกทีแหละมาซ้ายหมายเลขเก้าเก้า โอ้ยกรรมการกดเสียงกิ่งครับ สุดยอดเลย ก็จับไม้จับมือกันครับให้ทีมนักกีฬาเข้าแถวในสนาม รู้แพ้รู้ชนะไปครับ เป็นเพื่อนกันเช่นเดิม ยอดนักเตะทั้งสองทีม รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
เบิดแล้วคู่นี้
ขอเสียงทุกคนเลยครับสองประตูต่อหนึ่ง
สองประตูต่อหนึ่งครับ
คู่นี้ครับจบลงไปครับเป็นคู่ที่หนึ่งครับวันนี้
คู่แรกครับคู่แรก
เป็นว่าทีม เค เค แก๊งครับล้างแค้นสำเร็จครับเอาชนะทีมน้องอันไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง มาแล้วครับทีม เอ็ม พี เค ครับโรงเรียนเมืองพลพิทยาคม
มาเบิ่งคู่ มาเบิ่งคู่สองครับ
ทีม รวมพลคนที่เราสองครับถ้าเดินทางมาถึงแล้วเชิญเลยครับตอนนี้ เอ็ม พี เค มารอท่านแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราจะจับเวลาทันทีครับสำหรับรวมพลคนที่เล่าหนองสองห้อง นำโดยพี่ล็อกกี้ครับเดินทางมาไกลครับจากอำเภอหนองสองห้องครั้งที่แล้วครับส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันครับจบที่อันดับที่สอง ต้องรอดูครับครั้งนี้ จะจบที่อันดับที่เท่าไหร่ครับสำหรับรวมพลคนที่เล่าหนองสองห้องเมื่อวานนั้น วันอังคารที่แล้วนั้นชนะ เก็บสามแต้มได้ครับ เอ็ม พี เค ก็เช่นเดียวกันครับ อ๋อ มีมีคะแนนทั้งสองทีมครับในคู่ต่อไปนะเป็นคู่ที่สองของวันนี้ เอ็ม พี เค นั้นชนะทีมมิตรภาพมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับสำหรับยอมพลคนขี้เหล้าเอาชนะทีมใบกระท่อมบ้านเขียว มาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ มาดูครับครั้งนี้ถือว่าเป็น อีกหนึ่งคู่เอกครับคู่ที่สองของรายการวันนี้น้องๆเยาวชนอำเภอพลของเราครับโรงเรียน เอ็ม พี เค นำโดยโค้ชตุ้ยครับอาจารย์มนตรีสุดเฉลียวแล้วก็ครูวุฒิครับ แจ้งมาแล้วครับสำหรับ ยอมพลคนขี้เหล้าทั้งสองห้อง ตอนนี้ถึงบ้านชาติแล้วครับ ขอ วอร์มรอสักครู่ครับสำหรับทีม เอ็ม พี เค กล่าวสวัสดีผู้จริงครับครูสมหันสงครามถ้าวันนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอีกนั้นเราจะติดป้ายครับไม่ให้เข้าสนามแห่งนี้ อีกตลอดไปครับสำหรับครูสมหันสงครามของทีมหม่ำจ้าจ๋า ลูกพุ่งพุ่งล้มว่าน่าเกลียดแล้วไปเตะเขายิ่งน่าเกลียดกว่าครับสำหรับโกสม ถ้าวันนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเด็กจะด่าให้เต็มที่ครับสำหรับพี่กุงจริง เราเอฝ่าย เอ ไอ ของเรานั้นทำลูกไว้แล้วครับ ถ้าวันนี้ พฤติกรรมก้าวร้าว เราจะติดป้ายนะครับสำหรับพี่โกสม